วิทยาศาสตร์ ไข่เจียวปูครับปูไทย มันไม่ตลกเหรอ
ใช่
ไม่ตลกเลยเหรอมันตลกอยู่นะมันตลกเลยแกมาตีไข่ให้หน่อยฉันจะอธิบายตีไข่เจียวไง และตะกี้ปูไทยผมคุณไม่เอาคุณมาตีไข่อย่างนี้ก็ว่าทำไมยอดวิวมันไม่วิ่งเลยขั้นตอนแรกครับตีไข่ครับเอ้ย
สาวแว่นทำอาหาร
ที่เขาถามหานะครับสาวแว่นสาวแว่นนะครับวันนั้น คุณมีให้เลือก2อย่างเอาอะไรตีไข่ช้อนกับส้อม
ว่าซ่อม พอซ่อมไปทำให้แบบฟองอากาศมันเข้าแล้วไข่
ไม่ครับจริงๆคุณควรจะใช้ช้อนครับเพราะว่าถ้าใช้ส้อมมันจะขาดกันมากเกินไปหมายว่าเนื้อไข่มันจะขาดกันมากเกินไปแต่ถ้าคุณใช้ช้อนตีแรงๆนะอย่างแรกนะถ้าอยากให้ไข่เจียวมันออกมาฟูนะตัวไข่เจียวของเราที่เราตีเนี่ยมันจะสามารถเก็บฟองอากาศเล็กๆได้มากขึ้นถ้าคุณอยากให้มันฟูมากเท่าไหร่คุณต้องตีให้มันแรงแล้วก็เก็บอากาศมากๆอ่ะเวลาเราเอาลงไปทอดฟองอากาศพวกนั้นเวลาไปเจอน้ำมันมันก็จะแบบแตกตัวออกมาแล้วมันจะทำให้ไข่เจียวเราฟูขึ้น
ทำไม ทำไม
ใช่ไหมครับ
สาวแว่นทำอาหาร
เออ เฮงเฮงเอิญ
เออแห้งแห้ง
เฮงเฮง
ทำยังไงเดี๋ยวใครเจ็บ
5 บาท 10 บาทใส่ไปเลย <laughs> เออใส่ไปได้เออใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย ตีแรงๆตีแรงๆ
ตอนนี้นะครับ
เฮ้ย
เอาใส่มะนาวตัวมันจะฟูกว่าครับ
ถูกต้องอันนี้เขารู้นะเนี่ยหรือว่าใส่น้ำส้มสายชูก็ได้หรือว่าใส่น้ำก็ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเป็นแม่ อันนี้ตอกใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใส่ได้เลยค่ะ
ก่อนตอกดูดิฉันนี่
ย่าดีๆอ่ะ เป็นปั้นไปดิ
มันกะน้ำเป้า
ได้ละ
สี่ก้อน
สี่ก้อนสี่
เออใหญ่
สี่ฟองโอ้ไปเฮ้ยถ้าเขาบอกว่าใส่น้ำเย็นหรือว่าใส่พวกน้ำส้มสายชูนิดนึงมันจะช่วยได้นะเวลาเราใส่ไปผสมนิดนึงอ่ะมันจะเป็นการเพิ่มฟองอากาศเข้าไป
ฟอง
มาปตีมา
ข้างในเวลาไปเจอน้ำมันมันก็จะแบบมีอากาศมากขึ้นอ่ะมันก็จะแบบฟูมากขึ้นอันนี้ใช้ส้อมนะครับเอิญอย่าไปย้อมเขา
เร็วๆเนี่ย
มันบัดแตกอ่ะ
โอ้มันเนี่ยมันไม่แตกมันโหกมาแล้ว
ละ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 
เยอะใส่รสดีลงยงมันแบบ
กูใส่น้ำเย็นเท่าไหร่
ใส่นิดนึงใส่นิดนึงใส่นิดนึงนี่นี่นี่ เชื่อกู
เออแล้วก็ใส่เหมือนกันเลย
ใส่ ใส่ฝานึง
มาซุปเดี๋ยวมาจิ้มเหรอ
และไข่เจียวปูของเราสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือปูและวันนี้ครูก็ได้ทำการคัดเนื้อปูเน้นๆมาจากบังฮาซันส่งตรงมาจากภาคใต้รับรองว่ากัดไปนี่เนื้อเน้นๆกรอบกรุบๆแต่ ปูจากบังฮาซันหยอก เล่นจนกว่าจะห้ากูก็หยอกช่องระดับนี้มาใส่ปูทงปูไทยได้ไง มันต้องนี้โอ้
ขอรู้หน่อยว่ามันสดจริงไหมขอชิมหน่อย
นี่มันจะเชฟไป
นี่เป็นปูอัด阿拉斯ก้ารู้หรือไม่ปูอัดทำมาจากอะไร
เสร็จแล้วกะ เสร็จแล้วกะ
ใช่ปูอัดทำมาจากปลาแล้วทำไมเขาเรียกปูอันนี้แค่ดูว่าช้อนกับส้อมอันไหนมันจะฟูกว่ากันอะไรบาร์บี้
ให้น้ำมันใส่หมดเลย
เฮ้ย
หมดเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยมาหมอทำไม
มันก็สุกเหมือนกัน
ไข่เจียวปู อัด เฮ้ย
ใส่น้ำมันเย็นนะ
<laughs> เนี่ยอันนี้ของผู้หญิงนะครับให้เติ้ลทำมา
ก็พอบ้าน
เดี๋ยวเรามาถ่ายก่อนครับท่าน ไฟแรงไฟอ่อนครับเชฟ
เอาไฟอ่อนนะ
ไฟอ่อนแล้วครับเชฟได้ครับถ้าอยากให้มันฟูกรอบ
ไฟแรง
เอาไฟแรงก็ได้
ทำไมเพราะว่าอย่างแรกคือถ้าเราอยากให้มันฟูกรอบคือเราต้องทำให้อากาศที่มันอยู่ข้างในไข่ที่เราเจียวไว้เนี่ยมันแตกตัวออกมามันระเหยตัวออกมากลายเป็นฟองอากาศแทรกตัวอยู่ในเนื้อไข่ที่มันฟูดังนั้นเราต้องใช้ไฟแรงถ้าคุณใช้ไฟอ่อนเนี่ยอากาศที่มันแทรกตัวอยู่ข้างในเนื้อไข่เจียวเนี่ยมันระเหยออกมาได้ช้ามันก็เลยทำให้ไข่มันจะไม่ฟูกรอบ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมพอไฟแรงแล้วเห็นไหมฟองอากาศมันเริ่มแตกออกมาเห็นไหมคุณจะเอากลมๆเหมือนเจ๊ไฟเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แล้วลองเลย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 
มันเหมือนได้
เอาละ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 ละละละมันต้องใช้ไฟอ่อนถ้าอยากทำแบบม้วนๆนี่อันนี้เป็นมือหลาดแล้วเห็นไหมสีมันเริ่มเปลี่ยนออกแบบน้ำตาลน้ำตาลเป็นปฏิกิริยาระหว่างกรดอะมิโนกับน้ำตาลนี่มันอยู่ข้างในไข่เจียวโอ้นี่อมน้ำมันจนการอมน้ำมันอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าไฟที่คุณใช้อ่ะสุดท้ายมาคุณไม่ได้ใช้ไฟแรงมันก็เลยทำให้ไข่มันอมน้ำมันคุณต้องใช้ไฟแรงๆเพื่อไล่น้ำมันออก วิจารณ์ได้ครับฝั่งของคุณเติ้ลผมดูแล้วมันอมน้ำมันนะ
หายหมดแล้วเนี่ย
โอ้ นะ
เดี๋ยวไอ้เติ้ลอ่ะมันติดงานไปครับอ่ะ
บ่อยๆ
บ้านไอ้เติ้ลเนี่ย
ผมว่าอันนี้มีรสชาติกว่าแต่อันเนี้ยงานกลมกล่อมเพราะว่ามันมีปูอัดเพราะอันนี้ปูอัดหมดแล้ว
ยังไม่ได้โรยได้เลย เลยไหม
<laughs> กูให้เสมออะไรกัน เอาไปกินเลย
ไป
เอาอีกไหม
นี่แหละครับ
อันนี้นี่ใช้อะไรครับมีเทคนิคอะไรในการทอดไข่เจียวไหมครับ
ตีเยอะๆครับ
เป็นม้วนเหมือนเจ๊ไฟได้ไหม
จะลองดูครับ
และนี่คือทีเด็ดของเรานะครับอย่าหาว่าเราเป็นคนไม่จริงจังปูอัดเอยปูไทยเอยแต่จริงๆแล้วเรามีทีเด็ดนี่คือ
ปูหมดเหลือแต่ม้าครับ
<laughs> เนื้อปูคัดสรรพิเศษออกมาจากตู้แช่เมื่อเช้านี้ผ่านการแกะเองกับมือพร้อมยังครับคุณแก๊ป
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับอ้าวเปิดก่อนได้ปูดอันนี้ต้องใส่ก่อนเลยไหมหรือว่ายังไง
ไม่ครับต้องใส่ไข่ก่อนอันนี้เราจะไม่ใส่หมดครับ
อ๋อ
เราจะเหลือไว้ครับรอไข่เซ็ตตัวนิดหน่อยครับ ครับใส่ปูให้หน่อยครับ
ใส่เยอะไหมครับ
ใส่แบบแนวมันนี้ครับ
อ๋อแนวนี้เหรอครับนี่ครับ
ไฟแห้งลงไปบ่าเฮ้ย
แห้งตรงไหนใครจะมั่วนะเฮ้ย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  อ๋อ ปูรั้วปูรั้ว ใส่แฮมกะได้โอ้โหอุตส่าห์แกะมากับมือ มีอีกเกร็ดหนึ่งน่าดูนะครับเกี่ยวกับปูทำไมใส่ปูแล้วมันอร่อยนะครับนั่นก็คือเนื้อปูเนี่ยมันมีกรดกลูตามิกกลูตามิกคืออะไรก็เป็นกรดอะมิโนที่มีลักษณะคล้ายๆกับผงชูรสเพราะในผงชูรสของเราจะมีโมโนโซเดียมกลูตาเมตกลูตามิกกับกลูตามิกเห็นไหมคล้ายคลึงกันดังนั้นในเนื้อปูมีกลูตามิกมันก็จะทำให้เวลาเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ลิ้นเรารับรสอูมามิได้คล้ายๆกับผงชูรสไม่มาเป็นก้อนนะปะแก้ม
ใส่ปูนักลำไป
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราต้องใช้ไฟแรงๆเพื่อไล่น้ำมันออกไม่งั้นไข่เราจะอมน้ำมัน อ้าวไข่เจียวปูลุงไฟ ผมให้เจ้าของสูตรลองก่อนนะ อุ้ยสงสัยอร่อยแน่เลยอะคิ้วแบบโอ้โห เค็ม อร่อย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 หนึ่ง สองสามฟอง <coughs> วิธีการใส่ปูมี2อย่างนะคุณจะทอดก่อนแล้วก็ค่อยใส่ปูหรือว่าใส่ปูลงไปเลยดังนั้นวิธีนี้เราจะใช้ใส่ปูลงไปเลยเพราะเมื่อกี้แก๊ปมันใส่ปูทีหลังแล้วมันไม่ได้กินเนื้อปูคัดสรรมาพิเศษนะครับจากตู้แช่ใครสนใจจะส่งปูก้อนมาให้ก็ได้นะครับอันนี้ไปหาทั่วลำปางแล้วเมื่อคืนผมใส่ปูก่อนแล้วผมจะม้วนให้โชว์คนดู อีกหนึ่งเทคนิคครับใส่น้ำมันให้เยอะๆนะครับ เราต้องใส่น้ำมันให้มันเยอะๆให้มันท่วมๆอย่าให้ไข่เจียวไปโดนกระทะไม่งั้นเดี๋ยวไข่เราจะไหม้สมมติถ้ามันมีฟองอากาศเก็บอยู่ข้างในเยอะๆเนี่ยเราไปปั๊บเนี่ย เห็นไหมครับอากาศที่มันแทรกอยู่ในเนื้อของไข่เจียวมันก็โดนน้ำมันโดนความร้อนมันก็ระเหยออกมาเลย โอ้นี่มันอาจจะไฟแรงไปป่ะเนี่ยปูตีเลยตีเลย มันอาจจะฟูไปหน่อยวะแล้วเราจะม้วนยังไงอะอย่างนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมังกรอย่าโดนโทกเห็นไหมพอเราใส่น้ำมันเยอะมันจะไม่ไหม้เชื่อมนี่หน่อยเชื่อมนี่หน่อย เฮ้ยถ้าทำได้นี่ครูจะโวครูจะไปโวม.3ไหม เฮ้ยเฮ้ย เอาไม่แม่นเอาไม่แม่นรู้ตัวแค่มดบ้าเฮ้ย บ้าเฮ้ยโอ้ ขั้นตอนสุดท้ายทีเด็ดคือการเปิดไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันไม่งั้นมันจะอมน้ำมัน ไอ้นี่มีไฟถ้ามีไฟนี่ใช่เลยนะเนี่ย เจSuraBale มันจะเป็นยังไงนะครับ1 2 3โอ้ ปูดู เฮ้ยเรามีปูอยู่ เนื้อปูอาจจะไม่ค่อยแน่นนะครับแต่ว่ากรอบนอกนุ่มในแน่นอนเราไม่ได้ใส่ซอสเลยนะอูมามิไม่ใช่รสชาตินะมันจะทำให้ต่อมรับรสของเรากว้างขึ้นรับรสชาติได้ครบขมเปรี้ยวเค็มหวานได้ชัดขึ้นปูฉ่ำๆของเรา ว่ามันก็อร่อยนะเพราะมันไปเจอเนื้อปูที่มันมีกลูตามิกอ่ะมันก็จะนัวๆหน่อยแต่มันแล้วแต่คนชอบนะบางคนถ้าใครชอบเค็มมันอาจจะไม่ชอบแต่นี่คือว่ามันก็อร่อยถ้ามันมีซอสมีอะไรอร่อยลองชิมดู
เต็ม10กูให้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ครูทำเอง11
ให้มังกรชิม
ยัง
ไปนะครับแล้วหาเข้าปาก
ฮะไม่ให้ไปไม่เห็นเป็นเหมือนครูเลยพิกเห็นไหมล่ะตอนพูดมันง่ายตอนทำมันยากคนเรานะถ้าไม่ทำด้วยตัวเองไม่รู้หรอกครับว่ามันยากหรือมันง่ายมันต้องใช้แรงแค่ไหนใช้เงินขนาดไหนใช้ทุนขนาดไหนไม่รู้หรอกยังไงใครดูมาถึงตอนนี้นี่แสดงว่าทุกท่านดูจบคลิปแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับและนั่นก็จะเป็นธรรมเนียมของช่องเรานะครับยังไงก็ขอบคุณอยากจะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบมังกร ให้เขาพิมพ์ว่าอะไรดีเดี๋ยวครูแจกแก้ว ถ้าใครพิมพ์คำว่าไข่เจียวเฮียเบลคนแรกแจกแก้วSuraBaleด้านในเคลือบด้วยเซรามิกแทนคำขอบคุณที่ดูคลิปจนจบครับคลิปนี้คงยาวมากๆเลยขอบคุณมากๆบายขอบคุณครับ